I know you want me every day, not only when you're lonely. Yeah, you see, you think you know me, but you don't even know nothing about me.
นี่ บรรยากาศภายใน
Yeah, you see my thick thighs, lost when you look into my brown eyes. See my lips.
สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของ ATCHA.P นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนกันเองนั่นเองนะครับผมเนื่องจากสถานการณ์โควิดของเรานะครับโควิด -19 ตอนนี้มันระบาดอย่างหนักเลยในไทยนะครับผมแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับปัญหาการนำเข้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาฉีดให้เราได้นะครับผม ซึ่งมันก็เลยทำให้ทางรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็ได้บริจาควัคซีนมาให้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับผม ซึ่งวัคซีนที่พีชจะฉีดเนี่ยก็คือวัคซีนไฟเซอร์นั่นเองนะครับ พีชเองเนี่ยก็ยังไม่เคยฉีดวัคซีนอะไรเลยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นไฟเซอร์เข็มแรกที่พีชจะได้ฉีดนะครับผม ซึ่งโควต้าที่พีชได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น VVIP หรือว่าอะไรนะครับ ก็จะเป็นโควต้าของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ กลุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นด่านหน้าในการทำงานเกี่ยวกับคนไข้ที่มี การติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะครับผม วัคซีนที่เราได้เนี่ยก็จะเป็น mRNA เนาะ ก็จะให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวก่อนที่จะฉีดวัคซีนนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ เราก็ควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ งดชากาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆนะครับผมก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับพีชก็จะไปฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรก แล้วก็จะรอดูว่าจะมีอาการผิดปกติ หรือว่ามี side effect จากการให้วัคซีนยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูเป็น 24 ชั่วโมงแรกก่อนแล้วกันนะครับผมของการฉีดเข็มแรกนะครับ เดี๋ยวไปฉีดกันเลย ไปเลยครับ ไปฉีดวัคซีนกันครับ โอเคครับ ประชากรก็หนาแน่นอยู่นะ เดี๋ยวไปลงทะเบียนกันก่อนเนาะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปหยิบใบเซ็นยินยอมมานะเขาก็จะให้เรามาอ่านแล้วก็มากรอกรายละเอียดในใบเซ็นยินยอมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบให้ดูแล้วกันว่าในใบเซ็นยินยอมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้มาโอ้แต่ว่ามันมีข้อมูลส่วนตัววะ นี่บรรยากาศภายในนะครับ นี่เขาก็จะให้สติกเกอร์เรามา นี่เขาก็จะให้ใบนี้มานะครับ แล้วก็จะนัดเราอีกทีหนึ่งวันที่ 1 กันยานะครับ ที่เกาะกลางน้ำ โอเคครับ หลังจากที่เราได้บัตรนัดแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรานั่งสังเกตอาการประมาณ 30 นาทีนะครับผมเขาก็จะมีอาการ ในใบนัดให้เรานะ
A few moments later.
โอเคครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับผม เข็มแรกไปนะครับ หลังจากที่พูดไปเมื่อสักครู่ที่พูดค้างไว้ เขาก็จะให้เอกสารเรามานะครับ เพื่อเป็นบัตรนัด แล้วก็จะให้เราสังเกตอาการผิดปกตินะครับผม ซึ่งสมควรที่จะมาพบแพทย์ก่อนถึงวันนัดนะครับ ผมก็จะมีไข้สูง ชัก หมดสติ ปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรงนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง เหนื่อยแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก หายใจไม่ออกนะครับ อาเจียนมากกว่า 5 ครั้ง ผิวหนังหรือ เนื้อเยื่อมีแผลผุพองผิดปกตินะครับ มีจุดจ้ำเลือดหรือว่าเลือดออกจำนวนมาก หรือว่ามีผื่นขึ้นตามร่างกายนะครับผม ถ้าสมมุติเรามีอาการดังนี้ เราควรที่จะไปพบแพทย์ก่อนถึงวันนัดนะครับผม หรือว่าไปที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ หรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือเราอาจจะสแกนไปที่ตรงนี้ เขาจะมีแอปหมอพร้อมให้นะครับผม มี QR code ให้แล้วก็สแกนไปตรงนี้นะครับผม โอเค ครับ โดยรวมแล้วหลังจากที่ฉีดมานะครับผม ความรู้สึกระหว่างฉีดเนี่ยก็คือรู้สึกปกติดีไม่เจ็บ คือคุณพี่พยาบาลที่ฉีดให้ก็คือมือเบามากๆเลยนะครับผมแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ก็รู้สึกดี มากๆที่ได้ฉีดวัคซีนที่รู้เข้าใจแล้วก็ หวังว่ามันจะมีประสิทธิภาพ จะทำให้สถานการณ์ภายในบ้านเมืองของเราเนี่ยมันดีขึ้น หรือว่ามันแบบสามารถพัฒนา วัคซีนที่จะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยสามารถ เดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ เหมือนก่อนหน้าที่จะมีการระบาดนี้นะครับผม ถ้ามีอาการผิดปกติยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งหรือว่ามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงแรกนะครับ โอเคครับหลังฉีดวัคซีนไป 6 ชั่วโมงแรกนะครับผมก็รู้สึกปวดบริเวณที่ฉีดนะครับโดยรวมแล้วอาการแรกตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีไข้ไอหรือว่าเจ็บคอไม่มีคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าแขนขาอ่อนแรงอะไรนะครับเดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูต่ออีกทีนึงนะครับ
A few moments later.
โอเคครับอัปเดตอาการนะครับหลังจากที่เราฉีดไฟเซอร์ไปตั้งแต่ประมาณตอน 10 โมงเช้าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็จะมีอาการผิดปกตินะครับก็คือจะมีปวดแขนข้างที่ฉีดนะครับไม่สามารถยกแขนได้ก็รู้สึกหนักๆแล้วก็หน่วงๆแขนนะครับแต่ว่า ก็พักอาจจะหายแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินยาอะไรนะครับ โอเคครับ หลังฉีดวัคซีนครบประมาณเกือบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ จะมาอัปเดตอาการก็คือปวดแขนบริเวณที่ฉีดนะครับ แค่นั้นไม่มีไข้ไอหรือว่าเจ็บคออะไรนะครับ แต่ว่าจะยกแขนลำบากเนี่ยถ้ายกเงี้ยมันจะลำบาก แต่ว่า อาจจะเป็นเรื่องปกติของการได้รับวัคซีนอยู่แล้วนะครับผม แต่อาการผิดปกติอื่นๆยังไม่มีนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ก็จะสรุปให้ฟังเลยนะครับแล้วหลังจากที่ฉีดวัคซีน Pfizer ไปนะครับครบ 24 ชั่วโมงบวกๆนะครับ ก็อาการผิดปกติอะไรก็ไม่มีนะครับผม ที่มีก็คืออาการปวด บริเวณที่ฉีดแค่นั้นครับ ยกแขนลำบาก แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะยกได้แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฉีดไปแล้วมี อาการผิดปกติยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมด้านล่าง แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊าย